That comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go, all I do is fall. Feels like I With your love, find my rain. นคก็คือจริงๆแล้วพิยนยาจะพาทุกคนไปที่ทะเลสาบแต่ว่าพิยนยาขับรถลงทางพิยนยาเลี้ยวพีดเลี้ยวพีดมองมันกัเริ่มมันมันโพยน้ำตกจากกับเลิเออไายนึกก็เคยเบิ้งกันได้พินยาขับรถลงทางจ้ะลืมเบิ่งไปไม่ต่า น้ำตกนะคะน้ำตกตรงนี hmm, ้เลยที่พิญญามาเอ่อมาตกปลาในช่วงฤดูร้อนแต่ไม่ได้ตกตรงที่น้ําไหลนะลู่ถัดไปอีกค่ะเนาะเดี๋ยวหลายคนเอ้ยพิญญาบูเรียนใคไม่ใส่ถุงมือพิญญาเอาไว้กดกล้องค่ะแต่ว่าอีกมือนึงใส่ถุงมือนะอีกมือนึ่งใส่ถุงใส่จ้ะเดี๋ยวจะดกดกล้องมาได้ก่อนนี่นาพิญญาหน้ามันจะกนาแดงมันแล้วเดี๋ยวมันแล้วทีมะม่ลายตกลายมันหนาวแข็งจ้ะที่สวลบที่สีอ่อนน่าจะเนาะ เออไปข้างอกถ้าว่าแบตเตอรี่ไม่หมดมีทอระมัน,มนถ้าว่าแบตเตอรี่ว่าท่านหมดกอบได้เห็นทะเลสาบเนาะไปช่วงฤด,ดูร้อนสวยมากนะตรงเนี้ยถ้าใครเคยเห็นคลิปเนาะใครเคยเห็นคลิปหน้าร้อนจะเห็นว่าสวยมากเลยตรงนี้แหละฤดูหนาวก็สวยฤดูร้อนก็สวยจ้ะอ่าใครชอบฤด,ดูไหนคอมเมนต์ด้วยจ้ะคอมเมนต์ด้วยเด้เอ,อ No more hope is left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. Oh, I do. i'm a ผมเลยนะคะเห็นม้งมาตงเลยค่ะ